สวัสดีจ้าพี่น้องพามาเที่ยว ป่าองุ่น <laughs> เมืองแถวนี่มันอยู่ริมแม่น้ำ แม่น้ำเอ โมเซลจ้ะ บ้านคนก็จะอยู่ในเขาริมแม่น้ำเนาะ มันยังไม่ถึงเวลาเขาเก็บจ้ะเดี๋ยวเขาก็เก็บไปทำเออ ไวน์จ้ะแถบนี้เขาจะปลูกองุ่นทำทำไวน์กันจ้ะ มาหลายรอบเลยแต่ว่าก็ชอบเนาะ ชอบแบบว่า มาเที่ยวแบบ ธรรมชาตินะแต่ฉันเป็นเป็นภูมิแพ้เพราะว่าอาจจะแพ้แบบว่า ลืมลืมเอายามาทั้งยาทาทั้งยากินจ้ะมันจะเป็นแบบว่า อาจจะแพ้สารเคมีนี่นี่พอเขามาได้กลิ่นเลยนะแสดงว่ารถเขากำลังฉีดยาอยู่นั่นน่ะ เนาะ เขาไล่นกด้วย ตอนนั้นมาค่ะเอาไอ้ฮอหนุนมาโรยไอ้ โรยไอ้เคมีเนาะ โอ้ยดูอะ ไอ้ยางดก ปะ ลุงกันเมื่อยเลยขึ้นเขา จะพาขึ้นไปบนเขาหนุนไปดู วิว เขามาฉีดยาแน่เลยเพิ่นได้กลิ่นยาเนาะ ว่าเขากั้นไว้นี่ เขาไม่ให้คนขึ้นนี่ไม่ให้คนเข้าไปข้างในนกก็เริ่มมากินของเขาแล้วนะ <laughs> ไปดูเขาเขาทำอะไร ดูเขา พาไปดูเขา นู่นบ้านหมู่บ้านอยู่อยู่ข้างล่าง แทบนี่ลูกไอ้นั่นหลายนะพี่น้องลูกไอ้ ถั่ววอลนัทหลายหลาย ดกทุกต้นทุกปีฉันจะมาช่วงที่ว่ามันแห้งแล้วเนาะที่เขาวางขายหน้าบ้านราคาถูกๆอ่ะฉันจะซื้อไปทีหลายๆแต่ว่ามาครั้งนี้ มาครั้งนี้ไอ้ มันยังไม่ร่วงมันยังไม่แห้งเลยอ๋อเขาไถหญ้า นู่นเขาตัดหญ้า ตัดหญ้า ถ้าเห็นอะไรสวยๆก็จะ ถ่ายลงให้ดูจักหน่อยจ้ะเนาะพอมีอะไรลงไว้ในช่องจ้ะ เนาะ ช่องไม่ค่อยได้ลงคลิปนี่โบสถ์น้อยจ้ะ อุ้ยต้นพับต้นนี้ใหญ่ๆนี่ ไม่ใช่ต้นนี้ต้นไอ้นะ ต้นเออมันเดิน อะไรนะ มันเดิน มันเดิน เออภาษาไทยอะไรฮะ <laughs> มันเดิน อันมอนต้นอันมอนโอ้ต้นเก่าแก่มากเลยเนาะ นี่โบสถ์หน่อย โบสถ์หน่อย โอ้ยดู โบสถ์หน่อยโบสถ์หน่อยถ่ายรูปหน่อย ก็ตัดหญ้าเอ๊ะ สงสัยไม่ลงมาข้างล่างดอกตัดแปลงบนนั่นเนาะ ป้าพี่น้อง จบคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวจะพามา ดูอีกเออเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหลายๆที่เนาะจ้ะเนาะ ดูว่าองุ่นเขาโอ้โห ไก่ได้เก็บแล้วเนาะเขาจะเก็บช่วงนี้แหละใบไม้ฤดูใบไม้ร่วงนี่แหละเนาะไก่แล้วเนาะ ไป บ๊ายบายจ้ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า ต้นต้นต้นไม้บังเล่มถ่ายไม่ได้ <laughs> นี่ตรงเนี้ยที่ถ่าย <laughs> ต้นไม้บัง <laughs> จอดรถอยู่นู่น โอ้ เลยไม่ได้ อีนี่เนาะวงกลมนี่เนาะ วงกลมเนี่ยไม่ได้ ต้นไอ้นี่บัง ต้นแค่บัง เออ สวยเนาะ บ้านคนอยู่ตามริมแม่น้ำแล้วก็ อยู่ในซอกเขา ปะ ไม่ได้วิวสวยซ้ำเสียดายจังเลยเนาะ ต้นแค่บัง <laughs> อย่าว่าแต่ประเทศไทยมีคนทิ้งขยะเนาะ ทุกที่ต่างประเทศก็มีเหมือนกันนะใครเอาโฟมมาทิ้ง <laughs> ประเทศไทยเป็นเมืองร้อนนะเนาะตรงไหนก็ทิ้งปะ ดูถนนไม่ค่อยมีรถมาดอกถนนแคบๆนึงคิดว่าลุงพาหลงทาง <laughs> ที่ที่จอด ที่จอดถ่ายรูปตรงวิวกันนี่ในกรอบรูปเนาะถ่ายไม่ได้เนาะเสียดายจังเลย ปะ